อาจุงกาสวัสดีบัตรเมียบงปนบัตรเรื่อยๆเนี่ยเนาะ ครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ กับพ่อไม้หัวใจศิลป์ครับผมครับผมวันนี้นะครับ ผมก็อยู่กับลูกสาวของผมนะครับ พังสุพรรษานะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาดูอาการของ ลูกสาวนะครับพังสุพรรษานะครับ หลังจากที่เขาไม่ได้เจอแม่เขานะครับ เป็นเวลานาน หลายเดือนนะครับผมเอาเอาเอา มามา มา หลังจากที่สุพรรษานะครับไม่ได้เจอแม่ของเขานะครับเป็นเวลามาหลายเดือนนะครับผม เขาจะมีอาการอย่างไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปหาแม่คุณแม่ กำไรนะครับซึ่งยืนอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม เอาไปหาแม่นะลูกนะ อ่ามาลูกมา เออเอา ขอเวลาขอตัวปลดโซ่แป๊บนึงครับอืม จะพาลูกสาวไปเยี่ยม คุณแม่นะครับผมวันนี้ มาลูกปะ มา เพาะมากับเพาะมากับเพาะ มากับเพาะมากับเพาะ อ้าว มากับเพาะมากับเพาะ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนค่ะเร็ว สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็วค่ะสวัสดีสวยสวัสดีค่ะเสียงด้วยลูกเสียง เสียงเร็วคนเก่งเสียงเสียงอ่ะ ได้ลูก เก่งมากค่ะ อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าสุพรรษาเขาจะจำคุณแม่ได้หรือเปล่าครับ หลังจากที่คุณแม่ของเขานะครับเมื่อวาน ก็ได้หนีจากพายุ ภัยธรรมชาตินะครับผมซึ่งรุนแรงมากครับผม เมื่อวานก็หนี จากภัยพายุนะครับเกือบเอาชีวิตไม่รอดมานะครับผมกว่าจะพามาถึงก็ สองทุ่มสามทุ่มนะครับกว่าจะหาที่มัดในโรงช้างได้นะครับผม ก็เป็นห่วงครับแต่ว่าก็ปลอดภัยแล้วครับผมปลอดภัยทั้งทุกเชือกนะครับ แต่วันนี้เรามาดูกันครับว่า คุณลูกสุพรรษานะครับกับคุณแม่กำไลเขาเจอกันเขาจะมีอาการเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่หลายเดือนนะครับควาน ของคุณแม่กำไลนะครับ ก็ได้ดูแลพัง กำไรเป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนก็เลยพา แม่กำไรมาอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่าอันตรายครับ ช่วง ช่วงนี้ก็จะมี พายุฤดูร้อนนะครับผม อ่ามาแล้วคุณแม่มาแล้วค่ะเร็วมาแล้วค่ะ อ่าทักทายกันหน่อย อ่าเฮ้า เออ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  เอา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับปล่อยเข้าไปเลยนะครับ เขาจะทักทายกันไหมครับแม่กับลูกครับผม อ้าว สุพรรษาจำแม่ไม่ได้เหรอลูกมานี่ค่ะมานี่เร็ว มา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 เอา เออมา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 เอา เดินหนีคุณแม่เลยครับ <laughs> จำคุณแม่ไม่ได้บอ เออเอาเอา เออ เออ คงจะดีใจนะครับ เอา เอา เออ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 เอา เอา เออเออเออเอา เออ เออกอดกอดกอดเออกอดเออ ไอ้ก้อนนู่นละไอ้ก้อนนู้น ก้อนนู่นก่อนพุตเตอร์ ก็คงจะคิดถึงกันน่าดูนะครับความรักความผูกพันของช้างนะครับผม พ่อกับแม่นะครับสัญชาตญาณนะครับไม่เคยได้เจอกันนาน พอมาเจอกันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม หนูจำแม่ได้ไหมคะลูกเออ คุณแม่หอมลูกใหญ่เลยครับ คงคงจะกำลังจำได้นะครับเพราะว่ากลิ่นช้างนะครับผม สัมผัสกลิ่นนะครับคงจะกำลังจำกันได้นะครับ เออเออเออ เออ เออ ครับผม ดูแล้วก็น้ำตาจะไหลนะครับ ซึ้งกับ แม่ช้างกับลูกช้างมากนะครับผม ก็คงจะคิดถึงกันน่าดูนะครับ <laughs> พรรษาเออลูกเออเฮากำไรกอดลูกเร็ว กอดลูกหน่อยเออ เออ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  เออ กอดลูกเร็ว กำไรกอดกำไร กอดลูกก่อนเออดึงลูกไว้เร็ว เออ เออ ธรรมชาติของพ่อของแม่กับลูกนะครับ นานๆได้เจอกันนะครับผม ก็หลายเดือนเลยทีเดียวนะครับผมหลายเดือนมากนะครับ หลังจากที่หมดหน้าฝนนะครับควานก็เอาไปนะครับในช่วงนั้น จนจวบมาถึงหน้าฝนนี้ก็มาหากันอีกครับผม คุณแม่กำไรก็ไปทำงานนะครับ ไปทำงานเดินกับฝรั่งนะครับ ตากล้องยืนถ่าย ยืน ถ่ายบรรยากาศเออถ่ายรอบๆไป เออถ่ายไปเลยครับถ่ายไปเลยฮะ เออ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 กอดกันเร็ว ครับผม วันนี้ก็พาแม่ มาหาโอ้พาลูกมาหาคุณแม่นะครับให้หายคิดถึงนะครับผมเพราะว่า ได้ห่างกันไปหลายเดือนนะครับผมหลังจากที่มาเจอกันนะครับ อาการของคุณลูก ก็จะเขินเขินคุณแม่นะครับผม เพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะครับ ไปอีกแล้วครับ อ่าโอเคครับมาทางนี้ครับผม เอา เดี๋ยวมาบอก ลาท่านผู้ชมก่อนครับ มา เอา มาลงมา มา มา อ่ะ เดี๋ยวมาบอกลาท่านผู้ชมก่อน สุพรรษาจะเข้าไปในบ้านใหญ่แล้วอ่า มาหาคุณแม่แล้วนะ อ่า มาหาคุณแม่แล้ว คิดถึงคุณแม่จังเลย ถอย ถอยลูกถอย อ่าคิดถึงคุณแม่จังเลยบอกลาคุณแม่ก่อนค่ะ อ่า รักคุณแม่นะคะ อ่า รักกันค่ะรักกันค่ะ นะครับซึ้งมากเลยนะครับผม รักนะคะคุณแม่คะอ่า หนูขอหอมคุณแม่หน่อยค่ะ จุ๊บค่ะคุณแม่จุ๊บ รักจังเลยค่ะ รักคุณแม่นะคะหอมหน่อยค่ะ หนูไม่ดื้อนะคะคุณแม่หนูไม่ดื้อแล้ว อ่า สุพรรษา หนูเข้าไปบ้านใหญ่ก่อนนะคุณแม่นะอ่า โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้เราให้รับชมกันแค่นี้นะครับสุพรรษามาหาแม่ครับ สงสัยจะไม่อยากไปอยู่ในบ้านใหญ่ครับผม ไม่มาเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวปล่อยให้อยู่นี่แหละเอ้า อยู่กับคุณแม่ก่อนเนาะ อ่ะเดี๋ยวอยู่กันให้หายคิดถึงค่อย ค่อยมาเนาะค่อยไปอยู่ที่บ้านใหญ่เนาะเอ้า ดึงไม่ไปครับเอ้าไปอยู่กับคุณแม่ไปเอ้าโอเค อ่ะอยู่กับคุณแม่เด้อเออเอาไป โอ้โหครับ คงจะรักกันคิดถึงกันมากนะครับผม จะพาไปที่โรงใหญ่ก็ไม่อยากไปแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรครับให้เขาอยู่ด้วยกันให้ให้อิ่มก่อนนะครับวันนี้ เข้าใจครับแม่กับลูกนานๆได้ทีได้เจอกันนะครับผม ก็จะคิดถึงกันเป็นธรรมดานะครับ โอเคนะครับ เราก็ให้รับชมกันแค่นี้นะครับ คุณแม่กับคุณลูก ได้มาเจอกันนะครับ ในเวลาหลายเดือนนะครับผม หลังจากที่ไม่เคยได้เจอกันนานนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเข้าไปกดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Family SRITHAPTHAI ด้วยนะครับผม อ่านะครับ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ